เตาสองก็ไฟจะนิ่งๆหน่อยย่างออกมาก็จะสวยกว่าเตาแรกนะหอมมากเลยทุกคน
เตาสองเหรอคะ
ใช่ค่ะใกล้จะสุกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำไก่ย่างค่ะ ก่อนไปรับชม
ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แพรน้องพาวด้วยนะคะ ถ้ากดติดตามแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เชิญรับชมได้เลยค่ะเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเราจะชวนทุกคนมาหมักไก่ก่อนนะคะเด็กๆอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ไก่ค่ะ
อ่า แล้วก็
ซีอิ๊วขาว พริกไทย
แล้วก็พริกไทยนะคะ
นี่ผงปรุงรสค่ะซอสปรุงรสค่ะ
แล้วก็
น้ำตาลค่ะ
แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะเริ่มต้นนะคะเราหยอดพริกไทยลงไปก่อนนะคะ
แม่ค่ะพี่ยอเป็นคนหยอด
แล้วก็ตามด้วยอ่ะพี่แพรวใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ
แม่ค่ะบอกซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วขาวค่ะ อ่า
แม่ค่ะพี่ว่ามันเค็มนะ
แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ
นี่ค่ะเหมือนอันนั้นน่ะ
โอเคค่ะ
แม่ค่ะคล้ายๆอันนั้นเลย
เอาน้องตักน้ำตาลทรายค่ะหนึ่งช้อนค่ะ
ค่ะพี่ แม่ค่ะพี่อยากตัด
โอเคค่ะแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ อยู่แหละ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
มันจะถูกง่ายเสีย ไก่ย่างถูกเผา
มัน เผา
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
ตอนนี้พี่แพรวกับน้องพาวช่วยแม่คนไก่อยู่นะคะทุกคน อ่าตาน้องพาวแม่ คนเป็นไหมคะ ตอนนี้แม่หมักไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นไว้สามชั่วโมงนะคะและเดี๋ยวเรามาทำการย่างกันค่ะ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกมันจะถูกไม้เตียบมันจะถูกไม้เตียบไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เตียบไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เตียบไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เตียบ
หมักไก่เรียบร้อยแล้วนะคะครบสามชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยวเราจะเสียบ ไก่เข้าไปที่ไม้นะคะ เสียบไก่เข้าไปในไม้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปย่างกันนะคะ
หาทำยังไงไม่ค่อยสบาย
เสียบไปเพื่อที่เราจะได้กลับได้ง่ายๆนะ นี่นะคะ เสียบไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอหมดแล้วเราจะไปย่างกันค่ะทุกคน พี่วินทำอะไรครับ
ปิ้งไก่ครับ
ระวังไหม้นะ ไหนดูดิใกล้สุกยัง
อยากนะครับ
โอ้ยังเลยนะทุกคน ใกล้ละอีกนิดนึง ตอนนี้เราทุกคนกำลังปิ้งไก่กันอยู่นะคะ
ปิ้งไก่อยู่นะฮะ
ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเกรียมๆนิดนึง
ไม่เอาอะไรมา
จะเสร็จแล้วนะคะ
แหนกรรมกร ว้าว
นี่ทุกคนน่ากินมากเลย
ไม่ใช่แผนก
หอมเลยนี่
แผนกรรมกร ถ้าเอาอะไร บอกน้องได้นะ ป้าถ้าให้เอาอะไรบอกพี่ได้
นี่ค่ะทุกคน ไก่ย่างเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไหนคะน่ากินแค่ไหน
อืม หอมมากเลยค่ะ
โอ้
เอ้า ดมไงใส่แมส ถอดแมสก่อน
ปลาดม
ถอดแมสออกเลย อืม
หอมค่ะ
น้อง ไม่
หอมค่ะ พี่วินไปไหน
อืม หอมอันนี้ลงรอบสองแล้วนะคะ
ป้า
หมดอันนี้ก็หมดแล้วนะคะ
ไม่
เดี๋ยวให้เด็กๆกินกันก่อนนะคะ
น้องตั้งตรงกลาง
กินเลยเรียวเลย
อ่ะ
อืมเบียร์ใหม่เนี่ย
ไอเต็มเลยเนี่ย
ไก่ย่างนะไม่ใช่ไอติม
เอ๊ะ
โอ้โห แพรวๆกินกันก่อนเลยเหรอคะ เป็นไงคะรสชาติ
อร่อยยัง
อร่อยทุกอย่าง
น้องยังไม่ได้กินเลยข้าวน้อย
ข้าวน้อยเติมได้
อ่ะ เต็มจ้ะ
ทางนู้น แผนกย่างเขาก็ยังย่างกันอยู่
ยังย่างอยู่นะคะ นี่เตาสองแล้วค่ะ
นี่แผนกกินนะครับ แผนกกินก็กินกันไป
หนูเหนื่อย
เหนื่อย หนูทำอะไรคะ
ก็ แม่คะน้องยกของ
อ๋อ ยกของ
แม่คะพี่ก็ยกของ
สุกไหมพี่วิน
ยกของ
ตรงไหน
สุกดิ
ชมพูนะแม่
ใช่
นี่ ถ้าไม่สุกอย่างนี้ค่ะ
ถ้าไม่สุกอย่างนี้ค่ะขาวๆอย่างนี้ค่ะ
นี่ค่ะไม่สุกอย่างนั้นสุกแล้วค่ะ
สิโอ
มันจะเป็
เริ่มร้อน
้
นสีชมพู
ค่ะ
มัน
ไหนโชว์หน่อย
ก็จะเป็นสี สีนี่ก็จะเป็นสีเหลือง
กัดเลย งอม
อะไรเนี่ย ถ้ามาติดบนนี้ได้ไง
โหอันเนี้ยไฟมันกำลังดีมันน่ากินมากเลยอันเนี้ย
เดี๋ยวป๊าป๊าแย่งกินแน่
เจอฉันแย่งกินแน่ ก็เธอ เจอฉันแย่งกินแน่ อืม อืมอร่อยนะ กินข้าวมั่งเลย
อร่อยจริงหรือเปล่า
ได้
ตักข้าวด้วยนะ
นี่ค่ะน้องตักข้าวไปสองคำแล้วเนี่ยค่ะก็ตักข้าวไปสองคำแล้ว คือสามคำแล้วนะ
ใครเปิดอะไร เตาสองก็ไฟจะนิ่งๆหน่อยย่างออกมาก็จะสวยกว่าเตาแรกนะ หอมมากเลยทุกคน
เตาสองเหรอครับ
ใช่ค่ะใกล้จะสุกแล้วนะคะ
อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆเตาแม่เขาบอกเตาสองสวยกว่าเตาแรก
มาดู มาดูเตาสอง
สิ
กินเลยกินเลย
ขอขอดูเตาสอง
โอ
สวยไหม้
เตาสองน่ากิน
เตาสองดีกว่าไฟนิ่งกว่า
ถ้าหาเตา เตาเตาเตาหมูดีกว่า
พี่แพรวน้องพาวกินไก่อร่อยไหมคะ
อร่อย
โหกินกันเกลี้ยงเลยนะทุกคนดูเดี๋ยวแม่ให้พี่แพรวน้องพาวกินไก่ต่อนะคะงั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้พี่แพรวน้องพาวด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย